สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะ ปริศนาคำทายของครูรุ้ง อะไรเอ่ยที่เราต้องใช้หยอดเหรียญแล้วสามารถที่จะกดเบอร์ แล้วโทรหาสื่อสารกันได้คะ โทรศัพท์แต่เอ๊ะเป็นโทรศัพท์อะไรนะคะที่เราต้องใช้หยอดเหรียญ โทรศัพท์สาธารณะนั่นเองค่ะ นี่เลยแบบในรูป ตู้โทรศัพท์สาธารณะ เด็กๆลองพูดสิคะ ตู้โทรศัพท์สาธารณะ แบบนี้ค่ะ แล้วเอ๊ะมันมีวิธีการใช้อย่างไร เดี๋ยววันนี้คุณครูรุ้งจะพาไปดูวิธีการใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะ เมื่อเด็กๆจำเป็นต้องใช้จะได้ใช้เป็นนะคะ ภายในโรงเรียนของเราก็มีค่ะ วันนี้คุณครูรุ้งจะพาไปดูภายในโรงเรียนของเราค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
ทาดา เรามาดูกันนะคะว่า ตู้โทรศัพท์มีส่วนประกอบอะไรบ้างค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะเด็กๆ ฉีดทำความสะอาดก่อนค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ฉีดเลย แล้วก็ยกหูฟังขึ้นมา ฉีดที่หูฟังและที่สำหรับพูดด้วยนะคะ ส่วนประกอบแรกเลยก็คือหูฟังค่ะ แล้วก็จะมีหมายเลขไว้สำหรับกดหมายเลขปลายทาง เสร็จแล้วสมัยก่อนก็จะมีบัตรด้วยนะคะ บัตร แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีบัตร เราจะใช้เหรียญค่ะ เหรียญเราจะใช้เหรียญบาท เหรียญ5บาท หรือ10บาทก็ได้นะคะเด็กๆ แล้วก็หยอดลงไปค่ะ ก่อนอื่นวางหู เปิดขึ้นมา ยกขึ้นมา เสร็จแล้วหยอดเหรียญ แล้วเด็กๆก็กดเลขหมายปลายทางได้เลยค่ะ เลขหมายปลายทางเด็กๆก็กดให้ถูกต้อง เสร็จแล้วก็รอสายค่ะ ให้ฝั่งตรงข้ามที่เราโทรไปหารับสาย แล้วเราก็คุยค่ะ เมื่อเราคุยเสร็จนะคะ เราก็สามารถสนทนาโต้ตอบตามที่เงินที่เราหยอดลงไป จากนั้นเราก็วางสายค่ะ และอย่าลืมฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อทำความสะอาดมือของเราให้สะอาดทุกครั้งนะคะ และนี่ก็คือตู้โทรศัพท์สาธารณะค่ะ
ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้อุปกรณ์ในตู้โทรศัพท์สาธารณะไปแล้วใช่ไหมคะรวมถึงการวิธีการใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะแล้วและในวันนี้ค่ะกิจกรรมของเราก็คือการวาดภาพ C-Book หรือการวาดภาพสมุดบันทึกการเรียนรู้นะคะเด็กๆวาดภาพตู้โทรศัพท์สาธารณะแล้วระบายสีให้สวยงามแล้วอย่าลืมนะคะเล่าเรื่องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูรุ้งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูรุ้งขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ